สวัสดีครับแม่จอยครับสวัสดีคร
สวัสดีครับแม่จอยส
สวัสดีค่ะ
ับ
วัสดีครับ
แม่จอยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะ
แม่
ครับ
จ้าจ้า
จอย
แม่จอยฝันดีฝันแม่นนี่ครับถือให้ FC เบิ่ง นี่ครับ
เป็นผีพระเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม พระมรณะใหม่ๆ
ค่ะ
เพิ่นมรณภาพใหม่ๆแม่จอยเพิ่นไปฟังสวดอภิธรรม
ครับมาบอก ครับผม แม่
กลับมาแล้วนำมาบอกครับผมตัดเลนกับเขา7337เขาเต็มๆมีดีเนาะครับท่านผู้ชม
ครับผม ครับ
วันนี้พอเที่ยงกับบ่าวแอมก็เลยมาติดตามให้อีกครั้งหนึง
ครับ
มาถามเบิ่งความฝันอีกครั้งหนึงว่าแม่จอยเพิ่นสิฝัน หรือยังหรือว่าฝันแล้ว
ครับคุณแม่
ฝันแล้วมื้อนั้นไปใส่บาตรให้เพิ่นกลางคืนเพิ่นก็
โอ้
มา
ไปใส่บาตรให้เพิ่นแล้ว
ใส่บาตรให้ ผู้เพิ่นเสียนี่บ่ครับผู้เพิ่นมรณภาพนี่เนาะ
แม่น แม่นแม่นเพิ่นกระเป๋าไปแล้วมื้อวันพฤหัส
ครับ
อ๋อ
ใส่บาตรให้เพิ่นเพิ่นก็ได้นำมาบอกอีก
ครับ
ครับ
นำมาบอกอีกเอาเด้อโยมว่าซั่น อันได้กินได้ทานนำแล้วก็มาบอก อันเด็กอีกเพิ่นว่า
เพิ่นมาหาอีก
แม่นสิแม่นบ่ล่ะปู่ว่าซั่นลองเบิ่งลองเบิ่งเพิ่นเลี้ยงหมาหลายหลายตัวปู่
อืมเพิ่นเลี้ยงหมาหลาย
เลี้ยงหมาหลาย
ครับสงสัยเพิ่นเป็นห่วงหมาอยากให้
แม่น
ไปดูแลแทนเพิ่นเนาะ
แม่นเขาก็มาเอาไปเบิดแล้วล่ะหมาน่ะ
เอ้าไผเอาไปไสล่ะครับคุณแม่
ไป ทางวรินทร์เนี่ยมาเอาไป20ตัวก็ทางไหนแล้วอีกก็เอาไปอีก
โอ้ ครับ
20ตัวหมา 40กว่าตัวน่ะ
อืม ครับ
โอ้ ยังหลายปานนั้นบ่
เพิ่นเลี้ยง เพิ่นก็เป็นอันโรค ปอดอะ คนหมาน่ะเข้าไปว่าเพิ่นน่ะ
ขนหมาเข้าไปในปอดโอ
ติดเชื้อ
้ผีเสื้อ
หมาเลี้ยงมันหลายเนาะ
ครับ ครับ
มีแต่คนเอามาปล่อยเพิ่นอีโตนเพิ่นก็อัน เพิ่นก็นำมาบอกอีกเพิ่นว่าเอาเด้อเพิ่นว่าบัดหาอัน
ครับ
โชคหมานกับไปใส่บาตรให้อีกแน่เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
ครับ
อื
ก็เลยว่าอัน
ม
เป็นหยังดอกก็เลยว่ามันสิแม่นอีหลีบ่ลองเบิ่งอีกเด้อไม่ออกเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นรู้แล้วเนาะว่ามีโชคว่าหั้นเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับนี่ล่ะผู้เพิ่นมีญาณทิพย์ญาณวิเศษ
เพิ่นก็มาบอกว่าอัน614 3ตัวน่ะ
614
แม่น
ครับ
2ตัว93กับอัน85นี่ล่ะ
61493แล้วก็85
แม่น บอกหลายหางแต่ลอตเตอรี่เพิ่นว่า
<laughs>
ลอตเตอรี่ไม่ซื้อเลยไม่ออกเพิ่นว่า
ครับผม ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะครับเนาะ
ปู่
แสดงว่าตอนยังมีชีวิตนี่เพิ่นก็สิมักคือกันแน่เนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง แม่นพอได้ซื้ออันอาหารให้หมาแล้วหว่า
เพิ่นว่า
ตอนแต่ว่าเขาเอาไปเลี้ยง เพิ่นเบิดแล้วหมาเพิ่นหลาย
มา20ตัว
40 กว่าตัว
โอ้ 40 ตัว
40 ตัว
ก็แบ่งกันไป เขามาจับผู้ละ20ตัวนะเพิ่นก็บอกว่ามาเลี้ยงอยู่นี่มันก็หลายแต่จักสิมาจั่งใดเนาะ
ครับ อืม
แต่กี้ก็ไปออกเงินซื้อหัวอาหารนำเพิ่นอยู่
โอ
ครับ
้
แต่ข้าวเพิ่นยังเป็นคนพุ้น เป็นพระอยู่พุ้น
ครับ
ครับ
เพิ่นก็เลยมาเสียชีวิตลงแล้วใหม่ๆอยู่ดอก ลองเบิ่งอีกเบิ่งห่าง
อายุเพิ่นจักปีก่อนนะครับ
68
68ปีเนาะครับอืม
แม่น 68
ครับ
68
หมา40ตัว
แม่น
คือสิบ่เกี่ยวกับหมาหรอกเนาะครับเพราะว่าเราบ่ได้ฝัน
แม่นแม่นบ่เกี่ยวเออ
เราบ่ได้ฝันเกี่ยวกับหมาเนาะครับ
มันเกี่ยวกับพระ
ครับ
เกี่ยวกับพระ
68 ปี
ครับ
อายุเพิ่น68
ครับ
บวชได้10พรรษา
10พรรษา
แม่น
เอาครับทีมงานกำลังจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ ครับผมพอเที่ยง จังไดอีกครับ
ปู่เพิ่นบอกอหย่างล่ะ
เพิ่นบอก614กับ85 แล้วก็93
614กับ 85เพิ่นว่าถ้าท่านใดถือหรือว่าแม่จอยมีโชคมีลาภก็ไปซอยซื้อหัวอาหารให้ป๋าแหน่จังซี่บ่
เออ อืม เออเออ
แต่ว่าความเป็นจริงนั่นหมาน่ะเพิ่นเอาไปเบิดแล้ว
ให้ ไปเบิดแล้ว
ครับ
หมาน่ะเขาเจ้าพวกมูลนิธิมาเอาไปแบ่งกันไปผู้ละ20กว่าตัว
โอ้มูลนิธิ
ครับ
เนี่ยหมาเพิ่นหลายดอกเขาเจ้าก็เอามาปล่อยเรื่อย
แม่จอยอายุจักปีครับ
ตัวม่วง
แม่จอยอายุจักปีครับ
63
63ปีเออครับผมเอา
63ปี 63ก็เป็น ตัว
6กับ 9 ครับผม
93 อันเนี้ย6 กับ9
ครับแม่นครับพ่อเทือง
เอาตัวเลขให้แม่จอยเพิ่นได้
ครับ
ยกขึ้นให้พี่น้องได้แคปหน้าจอได้เบิ่งแหน่เพราะเหลืออยู่หลายมื้อเนาะ
ครับผมคุณแม่ครับผม ครับ
เหลืออีกนานอยู่ครับเพิ่งต้นวีคต้นงวด
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่จอยค่ะท่านผู้ชม6148593 6148593ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่จอยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1ตุลาคมพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม พอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ